สวัสดีครับพี่น้องครับ โดรนทำงานแล้วครับที่บ้านดอนกลอย อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคามครับ โอ้ตะเวนกำลังจะตกดินแล้วพี่น้อง อ่าได้เห็นทะเลสาบอีหลีครับ รับรองว่ามือนี่ไอ้ยะแน่นอนครับอ้าหมู่บ้านเนี่ยมันใหญ่กระดอกกระเดีย ผู้ใดรู้เว้าสู่ฟังนะมันบ้านตำบลบ่ครับเพิ่นคือใหญ่แท้ ว่า พูดมา ป๊าด อ่าแต่ก็อยู่ห่างจากโกสุม ผมว่าบ่น่าเกินสองโลนะ ครับแต่ก็ถือว่าโอ้บ้านใหญ่มากใหญ่มากนะครับใหญ่มากเลยแหละ ส่ำบ้านตำบลพวกผมเลยชัยภูมิก็อยู่ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้แหละ อ่ามื้อนี้รถคอนวอยจอด <laughs> จุ่มกันอยู่พู้นแหล้วครับ ครับบ่มีบ่มีหม้องอยู่กันพี่น้อง ขี่รถมอไซค์ไอ้น้องบอสออกไปเบิ่งหมายแล้วครับ บ่มี บ่มีหม้องเอาเลยบ่มีหม้องหาเลย ครับ ตอนนี้อองตูก็กำลังติด ไฟสโตรบ แอล อี ดี อยู่ครับอยู่ชั้นเจ็ด สร้างเขียนไดนาโม ไอ้บ่มานี่เสียใจเลยครับผู้บ่าวผู้บ่าวอ่ะผู้สาวหลายคัก อันนั้นบึงกุยครับบึงกุย โอ้บึงบักใหญ่เลยน้องบอสพาขี่รถไปเบิ่งครับ ที่เราเห็นน่ะแค่ส่วนหนึ่งครับแต่บึงโอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ครับ โอ้รถบัสก็จอดติดนี่เลยครับ บ่มีหม้องอยู่พี่น้อง ปิดถนนไปเส้นสองเส้น ตอนนี้ก็ถือว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับ ติดจอข้างหน้าเสร็จนี่อีกบ่เกินสิบนาทีครับ ปั่นได้เวลาปั่นเครื่องก็ จบแล้วครับทุกทุกระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์บ่ถึงหกโมงครับมื้อนี้ เพราะว่าเราก็เริ่มตั้งเวทีกับบ่ายโมงเนาะอีกเที่ยงห้าสิบแล้วมั้งผมว่า ครับก็แล้วบ่ายสองห้าสิบ บัดที่นี่บ่มีคลื่นบ่มีเน็ตจักมันเป็นจั่งใด ห้าจี ขึ้นเต็มเปี้ยเลยครับผมอัพคลิปแรกนั่นชั่วโมงครึ่งครับคลิปมาฮอดแล้วตั้งแต่อันบ่ายโมงกว่านั่นกว่าที่อัพแล้วก็บ่ายสองอันคลิปส่งงานบ่ายเกือบบ่ายสามนั่นอัพแล้วสี่โมงครึ่งโอ้ผมละเมื่อยแฮงอันเฮ็ดงานน่ะบ่เมื่อยเดะครับบ่เมื่อยนะมาเมื่อยใจนำถ่ายแล้วมันมันบ่มีคลื่นนี่ล่ะแต่มันก็คืออยู่บ่ไกลเสานี่แหมมันก็อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับจักว่าอิหยังไปเบียดกันจั่งใดซั้นเดะครับขี่รถอ้อมบึงกุยแล้วก็แล้วหาคลื่นหาหยังแฮ่งตกไกลกว่าเก่าบ่เดะกลับกลับกลับซั้นดอกบ่คือครับได้ไปอัพอยู่กลางโกสุมก็อ่าอีกครึ่งชั่วโมงจั่งสิแล้วโอ้ยเมื่อยก็เลยชวนกันกลับมาเพราะว่ามันได้เวลาลงไฟแล้วครับมันฮอดยามหน้าที่เราแล้วเราต้องกลับมาเพราะว่าสิไปอยู่ไสครับถ้าฮอดเวลาแล้วต้องมาครับต้องห่วงงานก่อนครับไปดักหนูนี่เราก็เร่งเอาเวลาเอาฮอดยามนัดหมายก็คือต้องมาเลยครับไฟเบิดบ่เบิดเรามาติดไฟก่อนลงไฟก่อนเดี๋ยวไปนำก้นเดี๋ยวไปทีหลังอีกอันนี้คือเส้นอ่าเส้นกุดลังโกสุมครับไปทางพุ่นกุดลังเพิ่นว่าครับลัดออกไปเส้นอ่าเส้นถนนเส้นบรบือสารคามบรบือแล้วก็บ้านไผ่เนาะครับผมเป็นทางลัดเข้ามาโกสุมพิสัยครับผมอ้ามื้อนี้ไปเห็นร่องรอยอันนั้นพี่น้องให้น้องบอสพาไปเบิ่งร่องรอยอันน้ำท่วมท่วมบ้านเอื้ออาทรป๊าดท่วมบึงกุยมานี่ก็ว่ามันจังเติบแล้วไปท่วมฮอดบ้านคนอีกบัดนี้นะป๊าดเรื่องหลังอ๋อโบสถ์อ๋อกำลังเฮ็ดประตูวัดอยู่นะฮะ <laughs> เดี๋ยวก็ลงแล้วเดี๋ยวก็ลงแล้วโอ้ตะเวนตกดินงามๆครับเมื่อคืนเมื่อวานนี่มุดกับสร้างสิทธิ์พี่น้องเอ้ยอยู่กันเย็นจ้อยจ้อยเลยข้างใต้อ่ะครับตื่นเต้นดีกะประสบการณ์ใหม่ๆขอบคุณบ้าวต้นครับโอ้มีโอกาสเดี๋ยวที่แวะเยี่ยมเยียนไปไปหามักนิสัยเราอยู่พ่อกันจังใดชวนกันไปลงป่าแล้วปะอีไปบ่ล่ะเดี๋ยวผมพาไปมันบ่ยากเด้อล่ะเอ มักแบบนี้แหล้วครับมัก ใจเราอะไร หน้าตาดีใจดีต่างหาก ครับ แล้วแล้วนั่งเล่นครับตาละ ขนาดคนอายุหกสิบยังเฮ็ดได้นี่บ่เคยขาดบ่เคยลาเนี่ย วัยรุ่นหลายๆคนน่ะพิจารณาตัวเองเนี่ยครับ โอ้ที่เฮ็ดได้บ่เป็นคอนวอยคือเพิ่นมันคือยากแท้มันคืออันตรายแต่เกินอันเด้อ ตาละหกสิบตาอ้วนหกสิบสองที่ไปหกสิบสามตาเนียนอีก หกสิบตาลอยอีกมีแต่ตาทั้งนั้นเลยครับ คอนวอยผม เอาเด็กน้อยบ่ไหวครับบ่สู้บ่สู้แดดบ่สู้อีหยังเลยมันต้องวัยกลางคนขึ้นไปครับ อยากได้วังสี่สิบกว่าขึ้นไปหาห้าสิบนี่แหละครับแต่ ตาละ ตา ตาละตาลอหมู่นี่คือเพิ่นคอนวอยเก่าผมอยู่มาตั้งเป็นสิบปีแล้ว คือตอนนั้นเพิ่นก็ยังปกติอยู่ครับก็ยังบ่เฒ่าเนาะ ก็ยังแข็งแรงอยู่ตอนนี้เฒ่าได้ได้แต่ก็ยังแข็งแรงอยู่คือเก่าครับ บ่ได้ถอยลงไปครับแต่อ่า ลักษณะหน้าตาผิวเนื้อผิวหนังอ่ะก็มีเหี่ยวมีหยังกันธรรมดาครับ ก็คืออย่างผมนี่แหละผมก็ยังว่าโอ้ มันยังว่าเจ้าของหนุ่มอยู่บ่เซาเด้ ส่องเบิ่งกระจกเบิ่งคักๆโอ้หามเอ้ยมันเริ่มนี่เฒ่าแล้วตัวเนี่ยวะเฒ่าแล้วตัวเนี่ย ย่างไปตั้งแต่เขาเอิ้น น้าลุงพ่อใหญ่ก็มีไหมโอ้เอาแล้วแต่ที่เอิ้นหยังนะ ครับ บ่มีเลยเอิ้นอ้ายเอิ้นเอ้ยนี่ เบิดแล้วครับเบิด <laughs> เบิดยามเอิ้น อ้ามื้อนี้ตะเวนตกดินจั่งใดมันหน่วยใหญ่แต่วะ ครับหน่วยใหญ่ๆ พู้นล่ะ อ่าแดงจึ่งครึ่งเลย แต่นั่นก็เสาเสาหนึ่งน่ะหากบ่มีคลื่นน่ะแหมโอ้ ครับคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ